เด็กไทยทันสื่อ ICT ตอนพาดหัวข่าว
ดาราหนุ่มไฮโซหวิดดับขับรถซิ่งจนเกิดอุบัติเหตุ
พ่อครับพ่อ เมื่อกี้เพิ่งอ่านข่าวในอินเทอร์เน็ตครับ เขาบอกว่าดาราคนนี้ถูกรถมอเตอร์ไซค์วิ่งตัดหน้า เลยขับหลบจนเกิดอุบัติเหตุนะครับ เอ๊ะและเขาก็ไม่ได้เป็นอะไรมาก ทำไมข่าวเดียวกัน แต่ลงคนละอย่างกันเลยล่ะครับ เด็กไทยทันสื่อ ICT นี่ต้นหอม บางครั้งอ่ะ สื่อจะใช้การพาดหัวข่าวที่แรงเพื่อดึงดูดคนอ่านนะจ๊ะ อีกอย่างนะต้นหอม เนื้อหาข้างในอาจจะคนละอย่างก็ได้ ข่าวบนอินเทอร์เน็ตก็เหมือนกัน ต้นหอมต้องดูด้วยนะว่าใครเขียน เพราะบางทีก็ก๊อปกันไปก๊อปกันมา ใส่ความเห็นของตัวเองไปด้วยก็มีนะ สมัยนี้อ่านข่าวจากแหล่งเดียวคงเชื่อถือไม่ได้หรอกจ้ะ
เป็นเด็กสมัยใหม่ต้องเลือกอ่านเลือกใช้ข้อมูลอย่างรู้เท่าทันนะลูก